สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเจมส์นะคะ เป็นดีไซเนอร์ที่ดูแลของโครงการของคอนโดคุณบินนะคะเดี๋ยวเจมส์จะมาทำการเลือกตัว slab หินอ่อน book mat นะคะเดี๋ยวเราไปดู slab หินอ่อนที่เราเลือกไว้ดีกว่าค่ะ ที่เนี่ยเขาจะเป็นโรงงานที่สามารถเปิด slab ให้กับทางลูกค้าดูได้ จะมีเครื่องเครนที่สามารถยกหินขึ้นได้ค่ะเขาก็จะหนีบเป็นแผ่นแผ่นขึ้นแล้วก็ยกหินขึ้นไปให้กับลูกค้าเลือกหินได้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่จะทำเกี่ยวกับงานหินอ่อนใช้ในงานตกแต่งเนี่ยนะคะเขาก็จะมาเลือกหินอ่อนที่นี่กัน แต่ว่าถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะเข้ามาดูมาชมอย่างเงี้ยเราก็สามารถพาลูกค้าเข้ามาเดินชมได้เหมือนกันค่ะ โซนหน้าก็จะเป็นโซนหินพวก White Venus แล้วก็ White Carrara โซนกลางก็จะเป็นในส่วนของหินอาราเบคาโตโซนข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวหิน Black เมอร์ชูนาเอ่อครั้งก่อนที่เรามาเลือกกันเนี่ยเจมได้มีการเลือกในส่วนของตัว slab หินเอาไว้แล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเข้าเครื่องตัด อันนี้คือเป็น slab ที่เราคัดไว้เขาจะหนีบออกมาเพราะว่าหินอ่อนตัวนี้เป็น book mat นะคะ book mat หมายถึงว่าเป็นหินอ่อนที่มีเส้นแร่สองแผ่นที่ลักษณะคล้ายคลึงกันเวลาที่เรา flip แผ่นทั้งสองด้านนี้ค่ะสามารถประกบกันต่อกันเหมือนกับเวลาที่เราเปิดหนังสืออย่างเงี้ยค่ะก็จะเชื่อมต่อกันด้วยด้วยลวดลายค่ะ ตัวลายหินอ่อนที่เราเลือกไว้นะคะก็คือตัว slab ที่ชื่อว่าอาราเบคาโตนะคะเวลาที่เราทำการเลือกตัว slab นะคะเราจะต้องมาดูลาย pattern ก่อนเป็นลายที่ประกบกันแล้วสวยงามเราจะดูในส่วนของตัวพวกรอยตำหนิต่างๆรอยเส้นแร่คราบเหลืองหินเนี่ยมีความเกาะแค่ไหนแล้วก็มีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะคะ เราจะต้องจำเลข slab หินของเราให้ได้นะคะสิ่งสำคัญที่เราต้องจดไปก็คือชื่อ slab หินของเรานะคะทุก slab จะมี number ของเขาอยู่เราต้องทำการจด slab หินของเราไว้เพื่อที่จะมาทำการยืนยันกับทางโรงงานอีกรอบเวลาสั่งซื้อค่ะ โรงงานเนี่ยเขาจะทำการวางแบบให้เราเราต้องส่งรูปแบบ reference หินที่เราชอบเราจะวาง pattern เป็นลายไหนก่อนให้ทางโรงงานดูทางดีไซเนอร์ของทางโรงงานเนี่ยเขาจะทำการวางแบบให้เราแล้วเราก็ส่งให้ทางลูกค้าแอปพรูฟอีกรอบหนึ่งก่อนสั่งตัดจริงค่ะ ปกติแล้วนะคะหินอ่อนเขาเขาจะมาเป็นบล็อกบล็อกของเขาเขาก็จะเป็นการสั่งตัดมาจากโรงงานใหญ่มาแล้วแล้วก็ลำเลียงมาที่นี่ความสวยของหิน ขึ้นอยู่กับรอบว่ารอบนั้นน่ะบล็อกนั้นน่ะที่เขานำเข้ามาจะสวยแค่ไหนเราต้องมาเช็คตามรอบอีกทีนึงค่ะเราอาจจะสเปคแบบให้กับลูกค้าไปก่อนแต่ว่าพอตอนที่เลือกจริงอย่างเงี้ยเราจะต้องแจ้งทางลูกค้าว่าเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกจริงที่โรงงานอีกรอบนึง เส้นแรกของหินที่สวยๆนี้ก็คือจะมีในส่วนของเส้นแรกที่เป็นริ้วในเส้นทางเดียวกันนะคะเพราะว่าเวลาที่ต่อแผ่นสองแผ่นต่อกันต่อเนื่องกันอย่างนี้ค่ะเส้นแรกมันจะดูสวยงาม เวลาที่เรามาดูค่ะเราจะดูว่าหินอ่อนของเราอ่ะมีมีรอยแตกร้าวไหมถ้าเราไม่ชอบเส้นแร่เหลือง หรือว่าเป็นเป็นคราบเหลืองจากหินอย่างนี้ค่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ส่วนนี้ก็อาจจะไม่สามารถใช้งานได้ก็อาจจะดูเป็น slab ใหม่ไปอินหินอ่อนเนี่ยเส้นแร่ทุกอย่างค่ะละเอียดอ่อนเราต้องมาเช็คเส้นแร่ที่โรงงานอีกทีหนึ่งนะคะ ทางดีไซเนอร์ของทางสยามตากเนี่ยเขาจะดูแลในส่วนของกระบวนการตั้งแต่เราทำแบบให้เราในส่วนของการตัดด้วยนะคะเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำในส่วนของตัวแบบตัวนี้เสนอให้ทางดีไซเนอร์ดูก่อนว่าชิ้นส่วนที่เราจะทำ book match เนี่ยมันสามารถตัดเป็น book match ได้ไหม เราจะได้จากทางมุมนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ไปข้างล่าง ตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ remark remark หินเลยนะคะ อันนี้คือช่างเขาจะตีหินให้ดูว่าหินน่ะไม่มีตำหนินะให้เรามาทำการยืนยัน slab ก่อนสั่งตัดจริงค่ะ เบื้องต้นเขาจะทำการยิงเลเซอร์เวลาที่เขาตัด slab หินมาจากทางโรงงานใหญ่อะค่ะหินมันจะมีความเบี้ยวเราต้องมาทำการเลาะขอบออกเพื่อจะให้มันเป็นเป็นแนวเส้นตรง อันนี้จะเป็นจากแบบของเรา อันนี้เป็นในส่วนของที่ช่างทำการตัดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นการประกบให้เราดูว่าแบบที่ทางดีไซเนอร์ของเขาทำมาเนี่ยตรงกับรูปแบบที่สั่งตัดไหม ตัวนี้โอเคค่ะ โอเคเลย ตัวนี้ลาย pattern balance เท่ากันทั้งสองฝั่งนะคะ ทางโรงงานจะตัดแค่เฉพาะในส่วนของขนาดจริงไปก่อน ขนาดจริงที่เขาตัดเนี่ยจะมีการเผื่อด้วยข้างละสิบเซน เวลาที่ไปตัดต่อที่หน้างานเนี่ยอาจจะมีการตัดเศษๆแค่นิดเดียว ที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของช่างที่หน้างานต่อไปค่ะ ตอนนี้เรามาตัดหินที่โรงงานเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปหินเนี่ยจะถูกลำเลียงไปที่ทางหน้างานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของความสวยงามของทางหน้างานอีกรอบนึงค่ะ